นี่ผมดูดิ เน่าไหม ก็มีน้องเขาโทรมาแจ้งครับว่าพี่เอฟไม่ได้ลงแข่งนะเขาห้ามลง ผมว่าอ่ะทำไมอ่ะ แล้วตื่นเช้ามาก็ได้รับแจ้งจากทางสมาคมก็มีน้องเขาโทรมาแจ้งครับว่า พี่เอฟครับพี่เอฟ ไม่ได้ลงแข่งนะเขาห้ามลง ผมว่าอ่ะทำไมอ่ะเขาให้เหตุผลว่าแบบว่ากลัวผมไปได้แชมป์ประเทศไทยแล้วก็จะไป แย่งสิทธิ์แชมป์ประเทศไทยอ่ะที่จะได้สิทธิ์ไปแข่งพวกระดับชิงแชมป์สมัครเล่นโลกชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าเงี้ยครับเพราะเขาจะเอาแชมป์ประเทศไทยอ่ะได้สิทธิ์ไปแข่งต่างประเทศถ้าเกิดผมไปได้แชมป์อ่ะ ผมก็จะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไป แล้วก็ให้เหตุผลว่าผมเป็นระดับมืออาชีพระดับโปรถ้าลงไปแข่งระดับประเทศไทยอย่างเงี้ยถ้าเกิดแพ้มามันจะเสียหน้าจะอายอะไรหรือเปล่า <laughs> ผมพูดผมก็งงผมก็อึ้งอึ้งเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ คือห้ามคนไทยลงแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วกฎก็ไม่มีแล้วก็ให้เหตุผลแบบฟังไม่ขึ้นอย่างเงี้ยฮะผมก็งงเฮ้ยมันไม่ถูกนะผมก็เลย โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคครับขอบคุณมากผมก็เลยวาง
แล้วชิงแชมป์ประเทศไทยจะลงหรือว่าไม่ลงเนี่ยมันต้องมีการกรอกใบสมัครต้องอะไรอย่างนี้มันต้องแจ้งเขาก่อนล่วงหน้าไหม
ต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าเขาจะมีเพจไลน์กลุ่มสมาคมแล้วก็เพจสมาคม ว่าจะลงสมัครใครจะลงก็ได้ครับที่เป็นคนไทยสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนโทรไปสมัครเลยขอสมัครลงแข่งครับโอนค่าสมัครเลย นั่นแหละครับคือจบ
ซึ่งพี่เอฟก็มีบัตรประชาชนยังมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยอยู่นะ
โอ้มีอยู่แล้วครับผม speak ไทยครับผม
เป็นโปรแล้วไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาถ้าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาพี่เอฟมองเรื่องนี้ยังไง
ครับ คืออันเนี้ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมก็ไปคัดชิงแชมป์ประเทศไทยเหมือนกันประมาณ3 ปีแล้วผมแพ้น้องเช็ค แล้วเขายก 4-0 ก็ไม่ได้อะไรผมก็ไม่ได้ไปแข่งรอบจริงรอบ16 คนผมก็กลับก็เท่านั้นเองคือผมเป็นโปรแล้วยังไงผมไม่จำเป็นต้องได้แชมป์นี่ ผมก็สามารถแพ้ได้รอบแรกผมก็แพ้ได้ 4-0 ผมก็แพ้มาแล้วถูกไหมฮะ ว่าเหตุผลถ้ากลัวเป็นโปรแล้วไปแพ้แล้วกลัวอายกลัวเสียหน้าผมว่ามันฟังไม่ขึ้นครับไม่น่าจะใช่แล้วเหตุผลตรงนี้
อ้าวถ้าเกิดความเซ็งเกิดขึ้นแปลว่าพี่เอฟก็มองว่าปีนี้ชิงแชมป์ประเทศไทยคืออยากจะแข่งอยากจะลงตั้งใจไว้อย่างนั้นหรอ
คือตอนเมื่อตอนเดือนตุลาเนี่ย คือผมคัดรายการ Scottish Open แล้วผมแพ้ตอนนั้นผมก็ลองเช็คโปรแกรมที่ไทยดูว่าเห็นที่ไทยมันแข่งติดๆกันช่วงเนี้ย ช่วงต้นธันวามันมีรายการแข่งไหมเอ้ามันมีรายการอุดรเอ้ามีรายการชิงแชมป์ประเทศไทยเอ้ามี2รายการนี่มันคุ้มที่จะบินไปแข่งอย่างน้อยๆถ้าเกิดได้แชมป์เราก็ได้ 2-3 แสนละค่าเครื่องบิน ถูกไหมครับถ้าเกิดเป็นรายการเดียวผมไม่ลงด้วยผมไม่บินกลับแน่นอนต้องไปเสียค่ากักตัวเสียค่านู่นค่านี่ค่าตรวจโควิดเยอะแยะไปหมดกลับไทยช่วงนี้มันยากอยู่แล้วทุกคนรู้หมดถูกไหมครับ ผมก็เลย โทรถามทางสมาคมขอเป็น wild card ที่อุดรได้ไหมเพราะว่าผมอยากจะบินกลับไปแข่งแล้วก็ผมจะคัดเลือกชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยเขาก็เลยโอเคโอเคได้เลย ผมก็เลยลงตัดสินใจบินจองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วโควิดจองรถไฟทุกอย่างเลยทำเอกสารทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับมีกิจกรรมที่ทำเยอะแยะครับกลับไปไทยรอบเนี้ยแล้วพอมารู้ข่าวว่าเขาห้ามลงนะอะไรเงี้ยผมว่าก็เสีย self อะว่าถ้ารู้ก่อนหน้านั้นนะผมก็ไม่กลับหรอก
ความกังวลที่บอกว่าอาจจะไปกินโควต้าของเขาหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดสมมุติผมได้แชมป์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียสิทธิ์คนที่ได้แชมป์ไปแข่งต่างประเทศเพราะผมเป็นเล่นโปรยังไงผมก็ต้องกลับมาแข่งอังกฤษอยู่แล้วแต่คนที่ไม่ได้แชมป์เนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าจะเอาสิทธิ์ไหนให้ใครไปแข่งชิงแชมป์สมัครเล่นโลกชิงแชมป์เอเชียปีหน้าซึ่งผมก็มองตรงนี้ว่ามันก็ ขัดใจอ่ะขัดความคิดผมนะว่าทำไมไม่เอารองแชมป์ไป
ใช่
หนึ่งถ้าเกิดโควต้าส่งไปสองคนน่ะหนึ่งมือหนึ่งประเทศไทยได้ไปแล้วหนึ่งสองก็เอารองแชมป์ประเทศไทยไปสิถ้าเกิดสองคนนี้เป็นคนคนเดียวกันก็เอามือสองประเทศไทยไปสิทุกอย่างมันมีทางออกครับ
เพราะว่าถ้าเหมือนฟุตบอลอังกฤษคือถ้าสมมติว่าทีมแชมป์ FA คัพเนี่ยได้ไปยูโรปาลีกแต่ว่าในลีกเนี่ยเขาได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วรองแชมป์ FA คัพก็ได้ไปยูโรปาลีกแทน
อืม ใช่ ใช่ครับมันก็ต้องเป็นแบบนี้มั้งครับกีฬา
มีคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตก็บอกกันเยอะบอกว่าเอ๊ะการที่พี่เอฟ
ครับ
กลับมาลงแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยมันก็เป็นเรื่องที่แฟนเขาก็อยากจะดูอยากจะเห็นก็เป็นสีสัน
ครับ
เราเองก็ตั้งใจจะมาสร้างสีสันอยู่แล้วด้วยเนาะ
ครับ ถูกต้องครับผมไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่าไปคว้าแชมป์หรอกคือแบบมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมแพ้4-0ผมยังแพ้มาแล้วเลยที่เมืองไทยที่ไปคัดนะครับ แล้วอย่างผมเกิดจะไปสร้างสีสันสร้างให้ผู้ชมในไลฟ์สดอะดูชมเยอะๆให้เพจสมาคมอะมีคนติดตามเยอะๆวงการสนุกเกอร์มันจะได้ run ไปข้างหน้าได้ ผมเป็นโปรเนี่ยเป็นลงแข่งกับพวก ที่ไทยเนี่ยจะไปประลองฝีมือด้วยว่าเขายังจะแบบว่า จะชนะผมได้ไหมหรือผมจะชนะเขาได้ไหมก็อยากจะไปประลองฝีมือเหมือนกันมันก็คือผมคิดอย่างนี้ยครับอยากไปประลองแล้วก็ไปสร้างสีสันให้วงการเฉย
ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ความเท่าเทียมคือฝีมือใครมีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามเกมกติกาแล้วก็มันเป็นรายการโอเพ่นทีนี้ได้ข่าวแล้วไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อแต้มอะไรนี่คืออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม ครับ ความถามในหัวผมมากมายเลยนะว่าเอ๊ะทำไมต้องต่อเอ๊ะทำไมเอ๊ะยังไงเอ๊ะเพราะอะไรคือแบบทำไมต้องต่ออะคือมันบ่งบอกถึงมาตรฐาน ของวงการสนุกเกอร์ไทยว่า ระดับมันจะห่างกันนะครับก็คืออย่างน้อยๆคุณต้องเล่นเท่ากันให้มันรุ่นสู้กับโปรคุณจะได้รู้ว่ามาตรฐานของคนไทยที่แทงอยู่อะ ระดับไหนถูกไหมครับ แต่นี่มาให้ต่อ7แต้มผมก็ ลึกๆผมก็งงๆนะแต่ก็ถ้าเกิดเขาให้ต่อก็โอเคครับแต่ว่ามันก็ผมก็มองว่าไม่ถูกต้องที่จะควรไปต่อแต้มชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นรายการ open ทุกอย่างทุกอย่างควรจะเลเวลควรจะแบบ open ควรจะเสมอกันทุกอย่าง มันไม่ควรที่จะมีแต้มต่อเลย ก็คือทำไมอ่ะเพราะอะไรทำไมถึงต่อชิงแชมป์ประเทศไทยทำไมถึงควรต้องต่อมัน มันไม่ถูกต้องนะครับ
เอาเราอยู่อังกฤษมาหลายปีที่เรื่องการต่อแต้มนี่ที่อังกฤษฝรั่งคิดอย่างนี้ไหมต่อแต้มกันไหมครับ
ไม่เคยมีครับในระดับอาชีพไม่เคยมีอยู่แล้วต่อแต้มต่อให้รอนนี่เจอดับบ๊วยก็ยังเท่าๆไม่มีมือใครเขามาร้องขอว่าเฮ้ยผมสู้เขาไม่ได้ผมขอแต้มต่อได้ไหมไม่มีเอาง่ายๆเลยที่เมืองไทยที่เห็นคืออยู่อย่างปีที่แล้วผมขอ อ้างถึงนุกกฤษณัทที่ปีที่แล้วได้ตั้ง5แชมป์ถูกไหมครับแทงไม่มีใครไม่มีใครโค่นเขาลงเลยได้เลย30กว่าแมตช์อ่ะตอนนั้นทำไมไม่มีใครไปร้องขอให้นุกต่อแต้มอ่ะ ถูกไหมฮะก็นุกแทงได้แชมป์อย่างเดียวแทงอะไรก็แชมป์แชมป์แชมป์อ้าวทำไมไม่มีใครทำไมไม่ให้นุกต่อเขาคนอื่นบ้าง7แต้ม14แต้ม มันคือมันบ่งบอกถึงว่าการจัด organize ของรายการของ Thailand Ranking มันไม่มีมาตรฐานเลยมันไม่มีอะไรที่เป็นกฎเป็นมาตรฐานเลยมันไม่บ่งบอกเลยว่ามาตรฐานควรจะเป็นที่ตรงนี้ตรงนี้ผมแค่อยากจะบอกว่าให้จัดรายการ Thailand Ranking ผมดูมาทุกปีอ่ะในไลฟ์สดรอบ16รอบอะไรแค่ผมดูทุกคู่ด้วยซ้ำผมก็จะดูมาตรฐานของนักกีฬาแทงไปถึงไหนแทงอะไรยังไงมาตรฐานการจัดการแข่งขัน ranking เป็นยังไงแล้วผมก็อยากจะบอกว่าให้ผู้จัดเนี่ย คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคน organize รายการแข่งขันเนี่ยอยากให้จัดรายการแข่งขันที่มีมาตรฐานขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่ว่า Thailand Ranking ผ่านมา 20 ปีตั้งแต่ผมเข้าวงการมาจะ 20 ปีเนี่ยจัดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคือแบบจัด7รายการ6รายการแชมป์เท่านี้เท่านี้คนที่ได้แชมป์ไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี story ไม่มีเรื่องราวไม่มีอะไรเลยทำไมไม่แบบเลียนแบบหรือลอกเลียนแบบทางรายการ World Snooker รายการโปรครับเอารายการที่แบบคนดูเยอะๆน่าสนใจเอามาจัดดีกว่า Thailand Ranking อย่าง7รายการอย่างเงี้ยครับมีแค่4รายการพอไหม อีก3รายการที่เหลือ1เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยรายการสุดท้ายอีก2รายการที่เหลือเอางบตรงนั้นมาจัด Thailand Master ไหมเอาเฉพาะ top 16 คนมาเล่นไหมอีกรายการหนึ่งเป็น Champion of Champion ไหมคนที่ได้แชมป์เนี่ยเอามาแข่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สร้างรายการแปลกๆใหม่ๆขึ้นมามันจะได้มีมาตรฐานขึ้นมาอีกคนที่ได้แชมป์นู่นแชมป์เล็กแชมป์น้อยมันก็มีสิทธิ์เข้าไปเล่น Champion of Champion ของไทยแลนด์อย่างเงี้ยครับ ผมว่าตรงนี้มันและอันดับประเทศไทย top 16 คนอ่ะมันจะได้มีความหมายด้วยทุกวันนี้ top 16 คนเมืองไทยแล้วไงอ่ะไม่มีความหมายไม่มีอะไรเลย top 16 คนของระดับอาชีพยังมีความหมายได้เล่น The Master เป็นตัวยืน Crucible ถูกไหมครับแล้วก็มีเงินการันตีอันนี้ top 16 เมืองไทยแล้วไงก็ยังต้องไปคัดทุกรายการอยู่ดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยที่พูดผมพูดดิผมไม่ได้พูดเพื่อตัวเองนะผมพูดเพื่อวงการสนุกทั้งนั้นเลยนะผมลองกลับเอาไปคิดดูครับว่าควรจะทำแบบนี้ดีไหมฮะ